ในสมัยสุโขทัยนะครับเรามาดูการปกครองกันนะครับมันมี keyword อยู่2คำนะครับว่าการปกครองนะครับกับสมัยสุโขทัยเป็นยังไง ในการปกครองสมัยสุโขทัยจะมี2แบบที่เราชอบเรียกกันว่าพ่อปกครองลูกเนี่ยในทางวิชาการเรียกว่าปิตุ ราชา นะครับปิตุราชา นะครับปิตุแปลว่าพ่อนะครับปิตุราชาคือพระราชาผู้เป็นพ่ออันนี้พ่อปกครองลูก นะครับพอเป็นอยุธยาเป็นอะไรครับนายปกครองบ่าวเจ้าปกครองข้านะครับฉะนั้นสมัยสุโขทัยเนี่ยเป็นปิตุราชาและเราได้รับอิทธิพลทางศาสนาพุทธนะครับซึ่งจากลังกาใช่ไหมครับจากประเทศศรีลังกาที่เรียกว่าทางลังกาเนี่ยเข้ามาที่นครศรีธรรมราชนะครับตอนนั้นก็มาทางภาคใต้นะครับคนก็เลยเชื่อเรื่องพระนางเลือดขาวไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและต้นโพจากลังกามาที่นครศรีเขาก็เลยศรัทธาพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชว่าเป็นแห่งแรกนะครับแล้วก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ฉะนั้นก็เลยได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธรรมราชา ธรรมราชาใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นพระราชาผู้ใช้ธรรมะอย่างพ่อขุนรามคำแหงได้ชัดเลยก็คือจะมีพระแท่นศิลาอยู่ในดงตาลใช่ไหมพระแท่นดงตาลเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยพ่อขุนรามคำแหงจะนั่งบนพระแท่นแล้วก็ว่าราชการแต่วันพระพ่อขุนจะลงมาข้างล่างแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ไปนั่งเพื่อแสดงธรรมเป็นการแสดงความเป็นธรรมราชานะครับคือหลักของศาสนาพุทธ นั่นเองซึ่งธรรมราชานี่ก็สืบต่อมาจนถึงสมัยอยุธยาด้วย แต่ส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เกิดธรรมราชาก็คือความไม่มั่นคงหลังจากพ่อขุนรามคำแหงสวรรคตนะครับก็มาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปคือพญาเลอไทยและพญาง่วนำถมเนี่ย ไม่สามารถรักษาความมั่นคงของสุโขทัยได้นะครับก็เกิดปัญหาการเมืองภายในขึ้นมาอันนี้จากบันทึกนะครับทำให้มีปัญหาในการสืบราชสมบัตินะครับพอสมัยของพระเจ้าลิไทยเนี่ยนะครับก็ไม่ราบรื่นหรอกครับต้องใช้กำลังไปปราบเจ้านายกลุ่มอื่นๆเยอะแยะเพื่อจะครองราชย์นะครับแล้วก็มีหลายเมืองที่ตั้งตัวเป็นอิสระเช่นมีทางล้านนานะครับที่แยกตัวออกไปอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ได้ขึ้นตรงกับทางสุโขทัยอีกแล้วนะครับทำให้ตระหนักดีว่าไม่สามารถจะแก้ปัญหาด้วยการเมืองเพียงอย่างเดียวก็เลยนำพระศาสนาเนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะครับว่า มีรูปแบบการปกครองแบบนี้นะครับฉะนั้นปิตุราชาเนี่ยมาก่อนธรรมราชานะครับคือพอปิตุราชาใช้ไม่ได้ก็เลยนำเครื่องมือใหม่คือธรรมราชามาใช้ ทีนี้ข้อสอบจะต้องออกเรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่งครับนอกจากปิตุราชาธรรมราชาแล้วนะครับก็คือเรื่องของรูปแบบการปกครอง ปกครองแบบไหนล่ะเพราะว่าเมื่อก่อนต้องเข้าใจนะไม่มีโทรศัพท์นะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรนะการสื่อสารระหว่างแต่ละที่เนี่ยถ้าปกครองไม่ดีเขาก็แยกตัวเป็นอิสระใช่ไหมครับก็ต้องมีการแบบ กำหนดขึ้นมานะครับเช่นรูปแบบการปกครองเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเขตในสุดนะครับในสุดเรียกว่าเมืองราชธานี ฉะนั้นเมื่อเราไปเที่ยวสุโขทัยเราจะได้ยินคำว่าราชธานีสุโขทัย คือสุโขทัยมันเป็นเมืองใหญ่มากนะครับลงมาเดี๋ยวเราจะเห็นว่าไปถึงไหนบ้างทั้งหมดก็เหมือนถ้าเราพูดถึงสุโขทัยให้นึกถึงคำว่าประเทศไทยใช่ไหมประเทศไทยกรุงเทพเป็นศูนย์กลางเหนือสุดเนี่ยเชียงรายใต้สุดอะไรครับยะลาใช่ไหมครับตะวันตกสุดกาญจนบุรีตะวันออกสุดอุบลราชธานีนะโขงเจียมผาแต้มนะฮะ นี่คือประเทศไทยสุโขทัยก็เหมือนกันนะครับ มีเมืองราชธานี นะครับมีเมืองราชธานีอยู่ที่สุโขทัยนะครับแล้วก็มี ถัดชั้นในเป็นเมืองชั้นในเรียกว่าเมืองลูกหลวง ชั้นในนะครับ ชั้นในนะครับหรือเรียกว่าเมืองลูกหลวง ก็เอาง่ายๆนะครับเอาลูกหลานไปปกครองนะครับใกล้ๆกันนะครับเป็นเมืองลูกหลวงเช่น เมืองใกล้ๆเลยนะครับเช่นเมืองศรีสัชนาลัยตอนนี้เป็นอำเภอหนึ่งของสุโขทัยเนาะเมือง สองแควคือพิษณุโลกนะครับเมืองสะหลวงก็คือพิจิตรเมืองพิจิตรเก่านะครับไม่ใช่พิจิตรปัจจุบันนะเลยออกมาอีกหน่อยเป็นสะหลวงนะครับแล้วก็เมืองนครชุมหรือกำแพงเพชรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่รอบๆใช่ไหมครับตั้งอยู่รอบๆสุโขทัยนะครับเป็นเมืองที่ทำให้สุโขทัยเนี่ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ยังยกทัพมาช่วยสุโขทัยได้ใช่ไหมครับอันนี้เราเรียกว่าเมืองลูกหลวง นะครับ ถัดจากนั้นมานะครับก็จะเป็นหัวเมืองชั้นนอกชั้นนอกออกมาจากเมืองลูกหลวงอีกนะครับ หัวเมืองชั้นนอกเนี่ยถัดจากออกไปจากลูกหลวงนะครับก็จะกลายเป็นหัวเมืองที่เรียกว่าเมืองเจ้าพระยามหานครก็คือเป็นเมืองที่แต่งตั้งคนอื่นที่เขาอาจจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่ายอมขึ้นตรงกับสุโขทัยหรือส่งราชการที่ไว้ใจได้จากสุโขทัยไปครองนะครับเช่นเมืองอะไรบ้างนะครับเช่นเมืองพระบางนครสวรรค์นี่เราถือว่าเป็นเมืองเจ้าพระยามหานครของสุโขทัยนะครับหรือว่าเมืองเชียงทองจังหวัดตากนะครับ เมืองบางพานกำแพงเพชรถัดออกจากเมืองนครชุมไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมืองเจ้าพระยามหานครนะครับก็จะเป็นเมืองที่ เหมือนด่านหน้านะฮะเหมือนด่านหน้าถ้าใครจะมาตีสุโขทัยเนี่ยก็ต้องมาเจอเมืองพวกนี้ก่อนมาเจอเมืองพระบางนะครับเจอเมืองบางพานก่อนเมืองเชียงทองก่อนแล้วถึงจะเข้าไปสู่เมืองลูกหลวง นะครับที่พูดถึงเมือง สองแควเมืองสะหลวงเมืองนครชุมเลยนะครับแล้วถัดจากสองอันนี้ถึงจะเข้าไปตีสุโขทัยได้นี่เป็นการวางแบบการปกครองนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเมือง เราเรียกว่าเป็นเมืองออกนะครับหรือว่าเมืองประเทศสลา เป็นยังไงเมืองออกหรือหัวเมืองประเทศสลาก็คือเป็นเมืองของเขาเองแต่ว่าอาจจะยกสุโขทัยอาจยกกองทัพไปตีไว้นะครับแล้วก็ยอมนะเหมือนครั้งหนึ่งที่พม่ามาตีไทยมาตีอยุธยาใช่ไหมครับแล้วตีได้สำเร็จนะครับสมัยบุเรงนองเนาะตะเวนชเบตี้ตอนนั้นเนี่ย แล้วก็ยึดพระนเรศวรไปไว้ที่ ไปไว้ที่หงสาวดีเป็นตัวประกันอยุธยาก็มีฐานะเป็นเมืองประเทศสลาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือต้องเป็นเมืองที่ขึ้นตรงต่อสุโขทัยนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเมืองที่ห่างไกลไปมากๆเลยเช่นเมืองแพร่เมืองน่านเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเมืองทวายอยู่ในเขตพม่าเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นเมืองประเทศสลาดที่มองเหมือนกับขึ้นตรงต่อสุโขทัยนะครับรูปแบบแบบนี้เป็นการปกครองในสมัยสุโขทัยจำไว้ง่ายๆถ้าข้อสอบออก2จุดจะมาเลยคือการปกครองแบบปิตุราชาแล้วมาสู่ธรรมราชาถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมีธรรมราชาด้วยก็ต้องตอบว่าเพราะปิตุราชามันเกิดปัญหาแล้วเกิดการกระด้างกระเดื่องเกิดการแข็งเมืองนะครับทำให้ไม่สามารถปกครองได้ก็เลยต้องใช้หลักคิดใหม่ว่าเอ้ยเป็นธรรมราชานะครับอันนี้ก็ถ้าสนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมเอาในหน่วยที่ 3.1.1 นะจะมีข้อมูลเพิ่มนะครับส่วนอีกอันนึงที่ต้องออกแน่ๆก็คือลักษณะของรูปแบบการปกครอง1 2 3 4 ชั้นเนี่ยนะครับก็คือเมืองราชธานีอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีหัวเมืองชั้นนอกนะครับเรียกว่าเมืองลูกหลวงจำไว้แม่นๆมีอะไรบ้างมีศรีสัตว์นะครับก็คือรอบๆสุโขทัยอ่ะมีศรีสัตว์มีพิษณุโลกนะครับชื่อเมืองสองแควเนาะแล้วก็เมืองสะหลวงคือเมืองพิจิตรแล้วก็เมืองนครชุมคือกำแพงเพชรนอกจากนั้นมาก็มาถึงเมืองชั้นนอกละเมืองเจ้าพระยามหานครนะครับก็เช่น เมืองพระบางนครสวรรค์นี่เองนะครับเมืองเชียงทองจังหวัดตากแล้วก็เมืองบางพรบางพานนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับกลายไปแล้วก็หัวเมืองประเทศสลาดนะฮะแพร่น่านนครศรีธรรมราชทวายเนี่ยอันนี้ข้อสอบถ้าจะเลือกออกข้อหนึ่งแน่ๆนะฮะ อ่ะต่อมาถึงสมัยอยุธยาไม่ใช่สมัยพระนครศรีอยุธยานะเราเรียกกันว่าสมัยอยุธยานะครับก็ไปดูเรื่องของคิงก่อนเลยนะฮะ นะครับในแต่ละสมัยเนี่ยเนื่องจากเมื่อก่อนเราไม่ได้พูดเรื่องประเทศเราจะมาพูดเรื่องประเทศสมัยไหน อ่ะ ทบทวนเราจะมาพูดเรื่องประเทศในสมัยไหนสมัยรัชกาลที่6ใช่ไหมครับที่ใช้คำว่ารัฐชาติเมื่อก่อนทำอะไรต้องทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัวหมดนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วเราก็จะเรียกว่าแผ่นดินพระนารายณ์แผ่นดินพระนเรศวรแผ่นดินพระเอกาแผ่นดินพระบรมไตรโลกนาถแผ่นดินรัชกาลที่1แผ่นดินพระพุทธเลิศล่าแผ่นดินพระจอมเกล้าพระจุลจอมเกล้าอย่างนี้พอตอนหลังมาตอนสมัยร.6นะครับทรงรู้สึกว่าประชาชนไม่ค่อยรักคิงแล้วอ่ะก็เลยเปลี่ยนว่าเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเพื่อคิงหรอกทำอะไรเพื่อประเทศดีกว่านะครับก็เลยเกิดรัฐชาติขึ้นมาในสมัยร.6 เพิ่งไม่ห่างเรานี่เองนะโอเคนะจำได้นะเพิ่งจะประมาณสัก100 ปีกลมๆเนี่ยเราถึงพูดคำว่าสยามหรือประเทศไทยอย่างได้เต็มที่นะครับ อ่ะพอสมัยอยุธยาเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าเราสืบต่อเรื่องอะไรครับธรรมราชาใช่ไหมฮะ ธรรมราชา จากสุโขทัยมาและอย่างที่รู้ว่าการปกครองเริ่มมีปัญหาเนี่ยนะครับแล้วก็มีการอพยพย้ายผู้คนมาหาที่ที่มัน เขาเรียกอะไร มันอุดมสมบูรณ์กว่านะครับจริงๆส่วนหนึ่งอาจจะเพราะสุโขทัยน้ำท่วมหรือเปล่าเพราะวันนี้ก็ยังท่วมอยู่นะครับอาจจะอยู่ไปเรื่อยๆน้ำท่วมหนักตลอดหาที่อื่นที่น้ำไม่ท่วมดีกว่าเว้ยก็มาเจอในพื้นที่แถบลุ่มน้ำภาคกลางนะฮะอยุธยาสุพรรณบุรีชัยนาทสุโขทัยลพบุรีที่เป็น พื้นที่ที่ราบใหญ่มากเนี่ยครับก็เกิดย้ายเมืองกันมานะครับแล้วก็ใช้การปกครองแบบเดิมคือธรรมราชาแต่เนื่องด้วยได้อิทธิพลของใครครับของขอมหรือเขมรปัจจุบันนี่แหละเลยทำให้เกิดระบบที่เรียกว่าเทวราชาขึ้นมานะครับมีการมองว่ากษัตริย์เหมือนเทวดาเลยนะครับมีการกำหนดตำแหน่งต่างๆตามแนวเขมรตามแนวขอมเลยนะครับมีการทำเครื่องราชสิราภรณ์เครื่องแต่งกายการใช้คำพูดนะครับในราชสำนักมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องคติของทางศาสนาพราหมณ์นะครับตอนธรรมราชาที่เป็นศาสนาอะไรนะฮะ พุทธใช่ไหมครับพอเทวราชาที่เป็นศาสนาพราหมณ์แล้วนะครับเป็นศาสนาพราหมณ์ก็จะมีสังเกตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีพิธีพุทธยังมีพิธีพราหมณ์ด้วยนะครับในราชสำนักปัจจุบันก็จะต้องมีพิธีพราหมณ์ใช่ไหมตอนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ครองราชย์นะครับพวกเราคงได้ดูข่าวกันนะครับจะมีพราหมณ์มาถวายน้ำต่างๆนะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในหลักศาสนาพุทธไงมันอยู่ในหลักศาสนาพราหมณ์ ซึ่งหลักศาสนาพราหมณ์เนี่ยจะพูดเรื่องอำนาจสิทธิ์ขาดของกษัตริย์เพราะว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับพระศิวะพระนารายณ์นะครับก็คือเหมือนกับพระองค์เนี่ยได้รับอำนาจจากเทพทั้งหลายเนี่ยนะครับมาสู่พระองค์อยู่คนเดียวฉะนั้นจึงเป็นอำนาจที่เรียกว่า สมบูรณ์ละสม ขออนุญาตเขียน จำได้ไหมคำนี้จำได้ไหมสมบูรณ์ สมบูรณ์แปลว่าสมบูรณ์อาญาสิทธิแห่งราชาสมบูรณาญาสิทธิราชคือกษัตริย์มีอำนาจโดยสมบูรณ์ที่จะทำอะไรก็ได้ในแผ่นดินนี้เพราะอะไรเพราะได้อำนาจมาจากพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมต่างๆเนี่ยนะครับอันเป็นเทพแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง และเมื่อเทพมีอำนาจเหนือชีวิตคนก็จึงมีความเชื่อว่ากษัตริย์เป็นเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าของแผ่นดินที่มีอำนาจเป็นเจ้าของชีวิตราษฎรอีกด้วยฉะนั้นจะสั่ง ตัดหัวใครบั่นคอริบเลือนใครประหารชีวิตใครก็ได้จะให้ใครเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้กษัตริย์ทรงสิทธิ์ขาดไว้แต่เพียงผู้เดียวโอเคไหมอันนี้คือรูปแบบของความเชื่อซึ่งก็สืบเนื่องกันมาถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการกำหนดต่างๆเช่นคำว่า คำว่ากฎมนเทียนบานกฎไม่ต้องพูดเลยกฎหมายใช่ไหมครับกฎหมายคือกฎที่มีการเขียนไว้เป็นตัวหนังสือหมายไว้ให้รู้นะครับเมื่อก่อนก็พูดกันเฉยๆแต่ตอนหลังก็มีการเขียนไว้แล้วมีการชำระเช่นกฎหมายตราสามดวงนะครับมาในสมัยรัชกาลที่5ก็มีกฎหมายราชบุรีอย่างนี้เป็นต้นเมื่อก่อนก็เป็นกฎหมายตราสามดวงนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นหลักพระธรรมศาสตร์ซึ่งเอามาจากศาสนาพราหมณ์ที่ใครทำผิดและอยากพิสูจน์ความจริงต้องลุยไฟนะครับบอกไปเลยว่าถ้าคดีแบบนี้ความผิดแบบนี้ต้องเป็นซออะไร ต้องฟืนยาว3ศอกนะครับก่อให้มันเป็นกองไฟยาว8วาแล้วก็ให้เดินลุยไฟถ้าเดินลุยไฟผ่านแล้วไม่เป็นอะไรก็ถือว่าบริสุทธิ์อันนี้ก็เป็นหลักพระธรรมศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่กฎหมายนี่คือกฎนะครับที่หมายให้ประชาชนคนรู้แต่ในพระราชวังของพระองค์เนี่ยมันจะมีคำว่ากฎมนเทียนบานเช่นกฎเรื่องของการบรมราชาภิเษกว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับต้องได้รับน้ำจากกี่ทิศนะครับต้องมีเศวตฉัตรกี่ชั้นนะครับเศวตแปลว่าช้างใช่ไหมฮะฉัตรแปลว่าร่มเศวตฉัตรคือร่มสีช้างช้างที่ว่าคือช้างเผือกฉะนั้นเศวตฉัตรของพระเจ้าอยู่หัวจึงไม่ใช่ฉัตรสีขาวนะฮะเป็นฉัตรออกสีนวลสีแบบเหมือนสีขนช้างเผือกเป็นต้นนะครับ กฎมนเทียนบานเนี่ยแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเศวตฉัตรที่ใช้กลางก้าน9ชั้นตอนเจ้าอยู่หัวครองราชย์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับจนกว่าจะสิ้นราช สมบัติในพระองค์นั้นนะฮะฉะนั้นใครไปดูรูปรัชกาลที่9เนี่ยจะเห็นว่าเศวตฉัตรสีเหลืองมากนะครับก็คือไม่มีการเปลี่ยนนะครับแล้วพอมีการเปลี่ยนราชวงศ์โทษมีการเปลี่ยนกษัตริย์เนี่ยก็จะต้องเอาฉัตรอันเดิมเนี่ยไปถวายเพลิงนะครับคือเผาไปด้วยแล้วก็จะสร้างฉัตรใหม่สำหรับราชพระมหากษัตริย์องค์ใหม่เพื่อจะใช้อยู่ตลอดไปของพระราชวงศ์องค์นั้นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือความรู้ที่ต้องรู้เนาะกฎมนเทียนบานก็จะบอกอย่างเช่นกฎแห่งการสืบสันตติวงศ์ใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยสืบจากพ่อจากพี่ไปน้องพอรัชกาลที่4ก็มาแก้กฎใหม่ให้จากพ่อไปลูกนะครับแล้วพอมาถึงรัชกาลที่9เนี่ยก็มีการแก้กฎอีกว่าผู้หญิงก็สามารถที่จะขึ้นครองราชสมบัติได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นกฎแห่งการสืบสันตติวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องในพระราชวังของท่าน